สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Banana Boy ครั้งหนึ่งนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะฮะผมก็จะมาสอนสร้างต้นไม้ที่อยู่ทางด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย
อินโทรบาย BananaBoy
โอเคฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างกันเลยนะครับ วัสดุที่จะต้องใช้ก็มีประมาณนี้นะครับ ทั้งแถบด้านล่างเนาะ ก็ก่อนอื่นนะครับ ให้วางบล็อกมาเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็บันได บันได แล้วก็บันได แล้วก็ตรงนี้เป็นบล็อกนะครับ ตรงนี้เป็นบันได แล้วก็ตรงนี้เป็นบันได ตรงนี้เป็นบล็อกนะครับ ก็เหมือนทำบันไดวนขึ้นมาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็ให้นำใบไม้นะครับมาวางใบไม้ตรงเนี้ยต้องบอกก่อนว่าผมไม่สามารถมาบอกได้ว่าวางตรงไหนบ้าง เพราะว่ามันค่อนเห็นแบบว่ามันจะแบบบอกยากนะครับ ว่าวางตรงไหน อันนี้นะครับให้ขึ้นรูปมาเป็นทรงแบบโค้งนะครับ ประมาณนี้อ่ะถ้าใครอยากได้แบบผมเป๊ะๆก็กอคลิปช้าๆแล้วสร้างตามได้นะครับ แต่ว่าผมทำประมาณนี้ โอเค เอ่อให้ผมสร้างแบบอันนู้นอ่ะผมก็ทำไม่ได้นะครับ แต่คือผมก็ต้องทำขึ้นมาใหม่เนาะใช่เราก็ทำมาเรื่อยๆครับ ขึ้นมาเป็นทรงแบบนี้อ่าฮะ อย่างนี้คือถ้าสมมุติว่า เอ่อสำหรับคนที่ดูผมอยู่นะ ถ้าทำต้นนี้ได้นะครับ แล้วมันออกมาดี ต้นอื่นก็ทำได้แน่นอนนะครับ อ่าฮะ มันก็ทรงคล้ายๆกันเลย เราก็ทำต้นขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็วางใบไม้ไปนะครับ ซึ่งมันจะมีองค์ประกอบเพิ่มเติมอีกนิดหน่อย แล้วผมจะมาบอกว่า เอ๊ะ ทำยังไงให้ต้นไม้ของเราเนี่ยมันออกมาดูดีนะครับ ในขณะที่ต้นมันเล็ก มันไม่ได้ใหญ่มากนะครับ อือฮึ ก็ถ้าใครชอบต้นไม้สไตล์เนี้ย ผมว่าเอาไปฝึกสร้างนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเนาะ เหมาะมากนะครับกับการสร้างบงสร้างบ้านอะไรพวกนี้ เอ่อ เวลาผมทำเนี่ยผมจะพยายามนึกว่าให้มันเป็นโค้งแบบเนี้ย ไม่ให้มันโค้งแบบนี้นะ ผมจะให้มันโค้งไปตามต้นนะครับ อือฮึ เราก็จะวางไปเรื่อยๆนะครับ ดูแบบอันต้นเก่าไปเป็นแบบก็ได้ โอเคนี้เราก็วางไป อือฮึ เราอาจจะไม่ได้ทำเหมือนเดิมเป๊ะอะเนาะ เพราะว่าการทำเหมือนเดิมมันทำได้ยากนะครับ ยากมากเลยแหละ ผมลองแล้วนะทุกคน ผมลองแล้ว ลองแบบมาสอนวางทีละบล็อกแล้วไม่ได้จริงๆทุกคน มันอาจจะต้องตัดเป็นคลิปแบบอีกแบบหนึ่งอะเนาะ ซึ่งผมทำไม่เป็นนะฮะ ก็แบบนี้แล้วกันนะครับ มาสอนวิธีทำดีกว่า เอ่อ เขาเรียกว่าสอนวิธีจับปลา ไม่ได้เอาปลามาให้นะครับ อ่า ก็วางไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันเป็นทรงโค้งจนกว่าเราจะพอใจนะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับ พอใจตอนไหนก็หยุดตอนนั้นนะครับ อย่างตอนนี้ผมยังไม่พอใจ ผมก็จะวางไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันเป็นพุ่ม คือต้นไม้อะ สมมติว่าถ้าเราทำต้นมันโค้งอะครับ อ่า สมมติว่าผมทำต้นโค้งเนี้ย เราอย่าพยายามทำใบให้มันอยู่ในลักษณะเนี้ยครับ มันจะผิดธรรมชาติเนาะ อย่างเงี้ยครับ คือถ้าใบอย่างเงี้ย บางทีมันก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าส่วนใหญ่แล้วถ้ามันโค้งมาอย่างเงี้ย ก็ถ้าจะให้มันดูตามกันไปเนาะ สำหรับไอ้นี่ที่ผมทำนะ มันก็จะแบบทำให้มันโค้งแบบเนี้ยครับ รับกันไปเนาะ แต่อันนี้มันไม่มีผิดไม่มีถูกนะ เพราะว่าต้นไม้แล้วแต่ทรงมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่เราอยากได้แบบไหนเนาะ อือฮึ นี่ผมก็จะตกแต่งไปก่อนนะครับ โอเค อ่า อ่า ผมพอใจประมาณนี้ละกันนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ หลังจากนั้นเราจะทำให้มันสวยขึ้นทำได้ยังไงนะครับ อ่ะ สามบล็อกนี้ครับ มันช่วยชีวิตต้นไม้ได้เยอะมากจริงๆนะครับ ก็ให้เรานะครับ เออ หาที่สักที่หนึ่งนะครับ ทุบออกนะครับ ประมาณนี้สักสามช่อง แล้วก็วางพวกอันนี้เข้าไปครับ มันจะทำให้ดูสวยขึ้นนะ สำหรับผม ผมว่ามันดูแบบ เออ ดูแบบเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับ ผมก็ลองเอามาวางตกแต่งกันดูได้นะครับ อันนี้คือบล็อกรังผึ้งนะฮะ มันคือ มันคือน้ำผึ้งอ่ะ มันคือรังผึ้งนั่นเองนะครับ ก็เอามาตกแต่งกันได้ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ทีนี้โกเบอรี่นะครับ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นไอเนี่ย มันเป็นพืชนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถวางแบบนี้ได้นะ อันนั้นผมใช้ World Edit ถ้าใครอยากที่จะวางจริงๆนะ ก็หาอะไรเขียวๆมาวางแทนก็ได้ครับ แบบนี้เนาะ แล้วก็วางเป็นโกเบอรี่มา อ่าฮะ แล้วเราก็ใช้ bone meal เร่งสักนิดนึงให้ตรงไหนมันแบบสว่างๆ เห็นปะ แค่นี้มันก็เริ่มแบบ เออ ต้นไม้มันก็ดูสวยขึ้นแล้วนะ แล้วก็แบบเราก็เอาดินอะไรพวกเนี้ย มาวางด้านล่างนิดนึง ให้มันดูแบบ เฮ้ย ตรงนี้นะดินมันมีการหลุดลุ่ยเพราะรากต้นไม้มันชอนชัยอะไรประมาณนี้นะครับ อ่าฮะ แล้วเราก็เอาแบบพวกพืชเล็กๆน้อยๆมาวางไปนะครับ ตกแต่ง มีปุ่มก็มาวางเป็นก้อนหินก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นก้อนหินแบบแผ่น แผ่นใหญ่ๆอะเนาะ เนี่ยเราก็วางไปนะครับ เห็นปะ ก็เริ่มดูเป็นต้นไม้ที่สวยงามแล้วนะครับ ประมาณนี้สำหรับการสร้างต้นไม้ครับ ก็ ลอง ลองไปฝึกทำตามดูนะครับ ไม่ยาก ไม่ยากจริงๆเนี่ย ขอแค่ทำต้นแบบนี้นะครับ ถ้าอยากได้แบบนี้นะ ทำต้นเล็กๆแบบนี้ ถ้าไม่รู้ทำอะไรทำโค้งแบบนี้เลยนะครับ ตามต้นคลิป แล้วก็ใบไม้ก็ทำให้มันเป็นพุ่มกลมๆไว้ หรือว่าจะทำสองพุ่มก็ได้ แต่ที่สำคัญจริงคือไอ้สามบล็อกนี้นะครับ พยายามมีเนาะ คือมันสวยขึ้นเยอะเลยนะ สำหรับผม ผมคิดว่ามันสวยขึ้นเยอะ แล้วก็อันนี้เช่นเดียวกันนะครับ โกเบอรี่ก็ช่วยได้เยอะ โกเบอรี่จะ เอ่อ มันจะสวยตอนกลางคืนนะ เดี๋ยวผมปรับ เอ่อ คอมมานิดนึง ตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์นะฮะ time night อ่ะ เดี๋ยวดูกลางคืนนะผม กลางคืนนี่ก็สวยอยู่นะ ยิ่ง ยิ่งคือถ้ากลางคืนเนี่ย เรามีโกเบอรี่เยอะๆเนี่ย มันจะสวยขึ้นเยอะเลยนะครับ เห็นปะ มันจะสว่าง อืม เดี๋ยวเราก็หาพื้นที่วางนะครับ แล้วก็เอาอันเนี้ยเร่งเข้าไป อ่าฮะ วันนี้อาจจะไม่ได้มาสอนแบบเป๊ะๆเนาะ ก็มาสอนวิธีทำแล้วกัน อ่า ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองไปดูต้นไม้ใน spawn นิดนึง อ่ะ อย่างที่ผมทำใน spawn เนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมก็เหมือนกันเลยนะครับ ทรงคล้ายๆกันเลย แต่ว่าเราก็แค่เปลี่ยน เอ่อเขาเรียกอะไรอะเปลี่ยนลักษณะมันนิดๆหน่อยๆนะครับ ถ้าอย่างไงนะครับ ใครสนใจนะฮะ เดี๋ยวผมอาจจะมาสอนสร้างต้นนี้นะครับ ต้นใหญ่นะ ก็ถ้าอยากเห็นนะครับ ตอนนี้ผมมีแผนว่าจะสอนสร้างต้นนี้กับ เอ่อวัดสาลีนะครับไอ้วัดใน Home Sweet Home อ่ะ ก็เดี๋ยวมารอดูนะฮะ อยากเห็นอันไหนมากกว่ากันก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ต้นไม้ต้นนี้หรือว่าวัด Home Sweet Home มันจะเป็นตรงไอ้เนี่ยครับ ด้านหน้า หรือว่าอยากให้ผมสร้างอะไรสอนสร้างอะไรใน spawn ก็บอกได้นะครับ แต่ตัวบ้านนี่อย่าเลยนะฮะเอ่อต้นไม้ต้นนี้ก็อาจจะพอไหวอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ อันนี้เซิร์ฟเวอร์ Overmine นะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย